ต้องบอกว่าเกินต้านค่ะริชชี่ลงรูปคู่กับหนุ่มก็อตสวยซ่อนเปรี้ยวค่ะสำหรับคู่นี้เนี่ยเขาน่ารักจริงๆนะคะริชชี่อรเณศกับก็อตอิทธิพัทธ์ล่าสุดอวดความหวานให้ได้เห็นกันอีกแล้วแหละค่ะซึ่งแฟนคลับเองก็รอติดตามรับชมกันอยู่แล้วนะคะในอินสตาแกรมส่วนตัวของริชชี่โพสต์ภาพซึ่งมีตากล้องส่วนตัวคือหนุ่มก็อตอิทธิพัทธ์เห็นแบบนี้ริชชี่แต่งตัวแบบนี้ก็อตแล้วก็บอกเลยนะคะว่าคงจะละสายตาไม่ได้ละค่ะดูสวยและมีความซ่อนเปรี้ยวอยู่น้อยๆเป็นยังไงมารับชมกันค่ะ